ปลี่ยนทรัพย์สินที่ถูกทิ้งไว้ให้กลายเป็นเครื่องสร้างเงินสดให้คุณได้ตั้งแต่วันนี้เลย ห้า ไอเดียของการหา Passive Income สิ่งสำคัญที่หลายคนไม่บอกก็คือ สวัสดีครับทุกๆคน แปด นาทีนับจากนี้อยู่กับเรา Passive Wealth ทุกคนจะได้แนวคิดทางการเงินจากมนุษย์เงินเดือนสู่เศรษฐี Passive Income มาเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันกับเรา Passive Wealth คุณเคยรู้สึกไหมว่าเวลาทำงานหนักแค่ไหน เงินเดือนก็ยังเหลือเท่าเดิม ลองจินตนาการถึงวันที่คุณหยุดทำงาน แต่เงินยังเข้าบัญชีอยู่ทุกเดือน นั่นแหละคือ Passive Income วันนี้จะพาไปดู ห้า ไอเดีย Passive Income ที่มือใหม่ก็ทำได้ และไม่ต้องใช้เงินก้อน ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสเปลี่ยนชีวิตดูให้จบนะครับ Passive Income ไม่ใช่รวยทางลัด แต่คือเงินที่เข้าอย่างสม่ำเสมอจากทรัพย์สิน โดยที่เราออกแรงเพียงน้อยนิด หลังจากที่การตั้งค่าครั้งแรกแล้วจะแบ่งเป็น สอง กลุ่มหลัก หนึ่ง การลงทุน และ สอง การสร้างทรัพย์สิน The Five Passive Income Idea ห้า ไอเดียของการหา Passive Income ไอเดียที่ หนึ่ง การลงทุนในหุ้นปันผล High Yield Dividend Stock เราจะมาทำความเข้าใจกับคำว่าหุ้นปันผล ซึ่งเป็นหนึ่งในรากฐานสำคัญของการสร้าง Passive Income หุ้นปันผลคืออะไร มันคือหุ้นของบริษัทที่มีกำไรสม่ำเสมอ และบริษัทตัดสินใจที่จะแบ่งกำไรส่วนหนึ่งมาจ่ายคืนให้กับผู้ถือหุ้นในรูปแบบของเงินสด หรือที่เราเรียกว่าเงินปันผลนั่นเอง โดยปกติจะจ่ายกันปีละ หนึ่ง ครั้งหรือ สอง ครั้ง ทำไมถึงเป็น Passive Income เพราะเมื่อคุณซื้อหุ้นแล้วหน้าที่ของคุณก็คือรอรับเงินที่บริษัทส่งเข้าบัญชีคุณโดยอัตโนมัติ เงินปันผลนี้จะเป็นกระแสเงินสดที่เกิดขึ้นจากทรัพย์สินที่คุณเป็นเจ้าของ โดยที่คุณไม่ต้องลงแรงทำงานเพิ่มอีกแล้ว หัวใจสำคัญของมันก็คือพลังทบต้น คุณสามารถที่จะนำเงินปันผลที่ได้มาไปลงทุนเพิ่มในหุ้นนั้นๆ ทำให้ครั้งต่อไปที่คุณได้รับเงินปันผล ยอดเงินก็จะมากขึ้นตามจำนวนหุ้นที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มองหาบริษัทที่มีประวัติการจ่ายปันผลที่ดีและสม่ำเสมอ รวมถึงฐานะทางการเงินที่มั่นคง แค่นี้คุณก็สามารถที่จะเริ่มต้นเส้นทางการสร้างเครื่องผลิตเงินสดด้วยหุ้นปันผลได้แล้วครับ ไอเดียที่ สอง การสร้างและขาย Digital Product มาเปลี่ยนความรู้และทักษะที่คุณมีให้เป็นรายได้แบบ Passive Income กันครับ Digital Product มันคือสินค้าที่คุณสร้างขึ้นมาเพียงครั้งเดียว แต่สามารถขายได้ซ้ำโดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง ไม่มีต้นทุนการผลิตหรือจัดส่ง เช่น อีบุ๊ก คู่มือการสอนทำอาหาร คู่มือการแนะนำการลงทุน เทมเพลตสำหรับใช้ใน Canva ออนไลน์คอร์ส วิดีโอสอนทักษะเฉพาะทางต่างๆ ทำไมถึงเป็น Passive Income ได้อย่างแท้จริง ก็เพราะงานหนักทั้งหมดจะอยู่แค่ตอนเริ่มต้นสร้างสินค้าเท่านั้น เมื่อคุณอัปโหลดสินค้าไปยังแพลตฟอร์มขายแล้ว ระบบจะทำการรับเงินจากลูกค้า ส่งไฟล์ให้ลูกค้าโดยอัตโนมัติ คุณจึงสามารถสร้างยอดขายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่คุณไม่ต้องตื่นมาแพ็คของหรือส่งอีเมลเอง เคล็ดลับสู่ความสำเร็จให้เริ่มต้นจากปัญหาที่คนต้องการจะแก้ไข หรือทักษะที่คุณเชี่ยวชาญ แล้วสร้างสินค้าที่ให้คุณค่าในการแก้ปัญหานั้นๆ ยิ่งสินค้าแก้ปัญหาได้ตรงจุดเท่าไหร่ ก็ยิ่งขายได้มากขึ้นเท่านั้น เริ่มตอนนี้นำความรู้ที่คุณมีมาออกแบบให้เป็น digital product ชิ้นแรกของคุณ เพื่อรับรายได้ที่คุณสร้างได้เองตลอดไปครับ ไอเดียที่ สาม Affiliate Marketing ผ่านบล็อกหรือโซเชียลมีเดียมาดูวิธีทำเงินออนไลน์แบบแทบไม่ต้องลงทุนเลย นั่นก็คือ Affiliate Marketing ครับ ก็คือการเป็นนายหน้าออนไลน์ที่คอยแนะนำสินค้าหรือบริการของคนอื่น เมื่อมีคนมาคลิกที่ลิงก์เฉพาะของคุณ แล้วตัดสินใจซื้อสินค้าหรือสมัครบริการนั้นๆ คุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเป็นผลตอบแทน และทำไมต้องผ่านบล็อกหรือโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มเหล่านี้ก็คือหน้าร้านค้าของคุณนั่นเอง บนบล็อกคุณสามารถเขียนรีวิวเชิงลึกหรือบทความที่ให้ความรู้ แล้วแทรกลิงก์สินค้าที่เกี่ยวข้องไว้ได้ บนโซเชียลมีเดียหรือบน YouTube คุณสามารถที่จะสร้างวิดีโอสาธิตการใช้งาน หรือบอกเล่าประสบการณ์ แล้วใส่ลิงก์ Affiliate ไว้ในคำอธิบาย เมื่อคุณสร้างคอนเทนต์ เช่นบทความหรือวิดีโอคอนเทนต์ต่างๆ เสร็จแล้วคอนเทนต์เหล่านั้นก็จะคงอยู่บนโลกออนไลน์ตลอดไป มันจะทำหน้าที่แนะนำสินค้าแทนคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีการหยุดพักและสร้างรายได้ให้กับคุณได้แม้ในขณะที่คุณหลับ หัวใจสำคัญสู่ความสำเร็จก็คือการสร้างความน่าเชื่อถือและเลือกสินค้าที่คุณใช้และเชื่อมั่นจริงๆ เพื่อให้ผู้ชมของคุณไว้วางใจและคลิกซื้อผ่านลิงก์ของคุณอย่างมั่นใจครับ ไอเดียที่ สี่ ลงทุนในกองทุนอสังหา REIT เมื่อคุณอยากเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ระดับใหญ่ เช่น ศูนย์การค้า โรงแรม หรืออาคารสำนักงาน แต่ไม่ได้มีเงินหลายสิบล้าน REIT คือคำตอบครับผม REIT คืออะไร REIT ย่อมาจาก Real Estate Investment Trust คือกองทุนรวมที่ลงทุนและบริหารจัดการอสังหาริมทรัพย์ เพื่อหารายได้จากการเช่า กองทุนเหล่านี้จะนำอสังหาริมทรัพย์มาแบ่งขายเป็นหน่วยย่อยๆ ให้เราสามารถซื้อได้เหมือนการซื้อหุ้น เมื่อกองทุนเก็บค่าเช่าจากผู้เช่าได้ เช่นค่าเช่าจากพื้นที่ในห้างสรรพสินค้า หรือค่าเช่าจากอสังหาริมทรัพย์อื่นๆ REIT จะมีข้อกำหนดให้จ่ายรายได้ส่วนใหญ่ มักจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป คืนให้กับผู้ถือหุ้นลงทุนอย่างเรา นี่ก็คือเงินปันผลจากค่าเช่าที่เข้ากระเป๋าเราอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง ทำให้คุณมีรายได้จากอสังหา โดยที่ไม่ต้องไปหาผู้เช่าหรือซ่อมแซมเองเลย แล้วข้อดีหลักๆคืออะไรล่ะ คุณสามารถที่จะกระจายความเสี่ยงไปยังอสังหาหลายประเภทที่มีความคล่องสูง ซื้อขายง่ายเหมือนหุ้นทั่วไป สรุป REIT จึงเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่ต้องการ Passive Income จากอสังหาริมทรัพย์โดยตรง โดยมีงบประมาณจำกัด และไม่ต้องไปเหนื่อยบริหารจัดการเองครับ ไอเดียที่ ห้า ปล่อยเช่าสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว เช่น ที่จอดรถ หรือสิ่งอื่นที่เราเป็นเจ้าของปล่อยเช่าได้ หลักการง่ายๆของการปล่อยเช่าก็คือ แทนที่เราจะปล่อยให้ทรัพย์สินของเรานั้นจมทุนไปเฉยๆ เราสามารถที่จะนำมาสร้างรายได้ เช่น พื้นที่ที่จอดรถว่างๆ ห้องเก็บของ โรงรถหรือห้องว่าง ห้องคอนโดของคุณที่มีเหลือไม่ได้ใช้ ยานพาหนะ รถยนต์ส่วนตัว รถมอเตอร์ไซค์ ในวันที่เราไม่ขับก็สามารถที่จะปล่อยให้เช่าได้ สิ่งของต่างๆ เช่น กล้องถ่ายรูป อุปกรณ์ในการตั้งแคมป์ หรือชุดราตรีต่างๆ เสื้อผ้าสวยๆ ก็สามารถที่จะปล่อยเช่าได้ รวมไปถึงกระเป๋านาฬิกาแบรนด์เนมที่มีคนนิยมเช่ากัน และทำไมถึงเป็น Passive Income ที่ดีได้ล่ะ เพราะเราใช้เงินลงทุนตั้งต้นเป็นศูนย์สำหรับสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว รายได้จะเข้ามาทุกครั้งที่มีคนมาเช่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเช่าพื้นที่เก็บของหรือพื้นที่ในการจอดรถ ซึ่งเมื่อตั้งระบบการรับจ่ายเงินออนไลน์แล้ว คุณแทบไม่ต้องออกแรงทำอะไรเลย เริ่มต้นอย่างไรให้ปลอดภัย ปัจจุบันมีแพลตฟอร์มกลางมากมายที่ช่วยเชื่อมต่อคุณกับผู้เช่า และมีระบบประกันความเสียหาย สิ่งที่คุณต้องทำก็คือสำรวจว่าคุณมีอะไรที่คนอื่นต้องการบ้าง ถ่ายรูปลงประกาศบนแพลตฟอร์มที่ดีและเหมาะสม กำหนดราคาที่สมเหตุสมผล แค่นี้ก็จะเปลี่ยนทรัพย์สินที่ถูกทิ้งไว้ให้กลายเป็นเครื่องสร้างเงินสดให้คุณได้ตั้งแต่วันนี้เลยครับ ห้า ไอเดียของการหา Passive Income สิ่งสำคัญที่หลายคนไม่บอกก็คือ Passive Income นั้นต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างมากในการตอนเริ่มต้นเพื่อสร้างระบบให้ทำงานแทนคุณ และเคล็ดลับของผมก็คือเริ่มจากหนึ่งอย่างและทำอย่างสม่ำเสมอ เลือกไอเดียที่คุณสนใจที่สุดแล้วลงมือทำวันนี้ ถ้าคลิปนี้จุดประกายให้คุณอยากเริ่มสร้าง Passive Income แล้ว อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องของเราไว้เลยนะครับ แล้วคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าไอเดียไหนที่คุณจะเริ่มทำเป็นอย่างแรก ผมจะไปตามอ่านและตอบให้ทุกคนเลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ